สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเมนูใหม่มานำเสนอ เมนูคือผัดเผ็ดนกกระทา ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ มาไปดูเมนูกันเลย เริ่มจากส่วนผสมกันเลยนะครับ มีพริกแกงพริกแดงจินดา กระชายใบมะกรูด เม็ดพริกไทย แล้วก็พริก หยวกแดงกระเทียม เรามาตำเครื่องกันเลยครับผมตำเครื่องผัด ใส่กระเทียมลงไป ตามด้วยพริกแดงจินดา แล้วแต่คนชอบเผ็ดไม่เผ็ดนะครับ ผัดพริกแกงเราต้องเผ็ดร้อน เราตำเสร็จแล้วก็ไปผัดกันเลยครับ เราก็มาผัดกันนะครับ ผัดเหมือนเช่นเคยผัดพริกแกงด้วยครับ พริกแกงไปด้วย ผัดให้หอมเลยนะครับ หอมแล้วก็ใส่นกลงไปผัดเลย ใส่น้ำตาลทรายไป1ช้อนนะครับ ผงชูรส ไปประมาณ1ช้อนชา ครับ ผงรส ตีไก่ แล้วก็น้ำปลานะครับน้ำปลาสัก2ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส ช้อนหนึ่ง น้ำมันหอยสักช้อนชาหนึ่ง โอเค แล้วก็ผัด ต่อไปตามด้วยกระชายนะครับ ปรุงแล้ว แล้วก็พริกหยวกแดง เพิ่มสีสัน เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ แล้วเราก็ใส่พริกไทย เม็ดพริกไทยนะครับ เพิ่มความเผ็ดร้อน สุดท้ายครับ ใบยี่หร่า เพิ่มความเผ็ดร้อน แล้วก็ใบมะกรูดหน่อยนะครับ เพิ่มความหอม ฉีกใส่เลย เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ พริกนกกระทา กินผัด ผัดแห้ง ผัดไม่ให้มีน้ำ แต่ผัดมีน้ำมันจะมีกลิ่นคาวหน่อยนึงครับ